นะครับ เสิร์ฟน้ำ ยังไงครับ
ขอบคุณครับ
เป็นนักร้องที่เล่นเทนนิสได้นิดหน่อยฮะ
<laughs> อย่าว่าอันนี้พระเอกหนังนะนี่เป็นไงอาการตอนนี้ขอรีวิวดิสั้นๆก่อน
เหนื่อย
เหนื่อย
ว่าแซงแน่เลยวะ
หัวหน้าทีมมั่นใจแล้วหัวหน้าทีมมั่นใจ
แซงแน่เลยเก่งต้องมาเก่งต้องมา อิ่ม
โอ้ หัวหน้าทีมถึงกับพุ่ง
เก่งต้องมาเก่งต้องมา เก่งจะกลัวทำไมจะตบเท่านี้เก่งเก่งเหนือกว่าเขา
โดนเบรกเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาเชียร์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 เอาเบรกกลับเบรกกลับมา 4-5นี่มันสวรรค์เลยเนี่ย
เอา เขาก็พลาดเหมือนกันเขาก็พลาดเหมือนกัน
จับจับจับมา
นี่กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นนึกว่าให้น้ำไก่ เอา 5-4 แล้วครับ
ต้องเรียนแบบเสียงน้องแพรจ๊อบมันจะมีพลัง
โอ้โหอันนี้คือจากอุบลใช่ไหม
ผู้หญิง
ใช่ไหมครับ
ผู้หญิง
เพิ่งจะอายุเท่าไหร่16เองเห็นว่าเป็นทีมชาติแล้วเหรอพี่
ใช่
ทีมชาติ
ฟ้าใส
เดี๋ยวเจอทีมเราขุนมัว
น้ำขุ่น
ของเรากับน้ำขุ่น
เขาฟ้าใสเราน้ำขุ่น
ขี้ตม
คิดตม
ไม่หรอก ตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าถึง
ดี
เอาเอ้ย
จับตีมือ
เอา
สี่ห้ามีของมีของมีของ
เสิร์ฟลูกนี้สำคัญครับจุดเปลี่ยนเสิร์ฟจุดเปลี่ยน
มีของ เล่นดี
เฮ้ยเอา
เก่งตีมือหน่อยเก่งตีมือหน่อยเอาหน่อยน้องมา เก่งต้องเอาเว้ยต้องเอาเว้ย
เอาว่ะเอาว่ะ
ขึ้นไปเล่นถ้วยกอว่ะ
ใจพี่อยากแต่พี่ไม่กล้าพูดเว้ย
ไปครับ ใส่ลงเปิดปุ่ม ให้เขายิงมา
เข้ามา
หยอดไป
มึงล็อกพอดีคือกูยอมแพ้ โอ้ยมึงมาอย่างร้อย
โอ้ ย บอลมาพอดี
เสียดาย
เอามาครับ
ไหน
โอ้ เอากรรมการให้ลงกรรมการให้ลง
ตบเสีย
โอ้
เดี๋ยวไม่เป็นไร
โอ้โห topspin เต็มที่เอ้ยได้อยู่เอ้
เว้ยเขียนเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเสร็จ
เอางี้
เขาใจเย็นเขาใจเย็นเสื้อสีแดงคือทีมร้อยร้อยทีมพี่เป้ใช่ไหมพี่คือดูแค่ตีก็รู้เลย
ใช่ ว่า
<laughs> ว่าแม่งเก่ง
เก่าหลายสมัยเป็นคู่แข่งกับ KK Stadium นี่แหละ KK Next นี่แหละ
อ๋อ
KK ก็3สมัย
เขาก็3สมัยพอกันไหมพี่
เขาน่าจะ3สมัยเหมือนกัน
แค่เขากอไก่เราขอไข่
เออ
ต่างกันเนี่ย
เก่งคนละเวอร์ชั่น
เออ
การดิทัศน์สู้สู้ ได้ลงสู้สู้มา
เอามา
ห้ามหกในระหว่างแข่งนะเดี๋ยวเขาจับเละไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหสวย
กลัวอยู่
โอ้โห
เก่งเลยรีบขึ้นมั่ง
7-6เข้าใน
on serve 0-15
เออเขาก็พลาดเหมือนกัน
6-7 6-7 on serve เดือดเดือดเดือด
ปล่อยหมดยัง
ล็อกล็อกกักกักอยู่กักกักอยู่เปิด
เปิดแล้วไม่เปิดทีนึงแล้ว
control ไม่เต็มยิ่งไอ้หาเก่งนี้ไม่เปิดเลย ไม่เปิดเลย
ไอหานิ่งเลย
คือมันจริงๆมันต้องเปิดทั้งคู่
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้
แป๊บ
โทษ
ขอโทษครับ
<laughs> พี่อยากขอโทษเลยอย่างเงี้ย
พี่อยากขอโทษเลย
เอาครับ 3-5 เกมสำคัญ
เสิร์ฟดีลงเส้นโอ้
โอ้โห เอาว่ะเอาว่ะ
ขอโทษครับ
<laughs> พี่อยากขอโทษ เกมสุดท้ายจะได้ไทเบรกหรือจะจบเท่านี้
ครับผม เสิร์ฟดี
สวยว่ะ
ว้า
เฮ้
ว
ย
Come on come on เฮ้ยการที่ท่านขอเสียง come on หน่อยเร็ว
เก่งไม่โดนบังคับขโมย
เขานิ่ง
ได้อยู่
เฮ้ยทันไหม
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โห
ทันอีกทันอีกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีมากแล้วดีมากแล้ว กลัวตรงไหน โอ้
เฮ้
ย
ย
สุดยอดจ๊อบเอ้ย
เอาว่ะ
จ๊อบเอ้ยจ๊อบเอ้ยสู้สู้น้องมาเก่งมา เอา
อื้อหือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดี ปาสโตกดี ตกไม่กลัวใครอยู่แล้วปาสโตก ไอ้
เออเอา
มันใช่จริงๆเว้ย
4-3 ลูกนี้สำคัญครับต้องเก็บให้ได้
ดี เก่งเก่งแจ๋ว
เอ้ยลงว่ะ
ตีมือตีมือตีมือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตีมือก่อนตีมือก่อน
ตะคิวเหรอ
เอาชิบหายแล้ว
เกลือเอา
ตะคิวขึ้น
โอ้แม่งมาช่วงสำคัญซะด้วย
ครับพี่ครับ พี่คอคือแตกแล้ว
พลิกตอนไหนวะ ตอนที่มันรับลูกไปแฮมเนี่ย
เออ ไปลูกนั้นแล้วมันลงมา
แม่เหลือพอถ่ายพี่ก่อนเนี่ย
ใจนี่แหละทำดีมากน้องทำดีมาก
ใช่สิ
จ๊อบแบกเก่งเลยนะ
ไม่เอาพี่ช่วยกัน
พี่จ๊อบอย่าไปเชื่อแกเดี๋ยวพี่ดูวิดีโอที่หลัง มีหลักฐาน
ตอนแรกแม่งเงียบกิ๊บเลยไม่มีใครเชียร์กูสักคน
นั่งลุ้นนั่งลุ้น
ร้องอยู่ผู้เดียว
ตกลงใครร้อง
พี่นั่นแหละ
พี่เป็นใครพี่เป็นโบ๊ทดิไอ้โขน เก่งไหวป่ะสุดยอดน้องมาตีมือตีมือ เก่งตีมือก่อนเอ้า
พี่อย่าให้มันเดินเลยพี่ยืนก็เหนื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ตีมือตีมือ
มันเดินไม่ค่อยได้จะให้มันเดินอยู่นะ
โอเคสู้เว้ย จ๊อกโชว์หน่อยดิมันเจ็บอะไรลูก จ๊อกโชว์หน่อยก่อนลูก
เอ้ยแสดงความมั่นใจว่ะแสดงความมั่นใจ
FC รออยู่หนูเยสเขาก็ต้องทำอย่างเงี้ยเก่งหนูเยสหนูเยส ก็ไม่สบายเราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่ากันไม่ได้ ใจเดียว ว้าว ขอเสียงกันที่ทันหน่อยแล้ว ได้ใจเนาะ
เออ
เช็ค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 
เอา
มาถูกเวลา มองตาแล้วตีมือได้ไหม เชื่อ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 มา
มั่นใจ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเขาเก่งว่ะเขาเก่งว่ะ
ช้านิดนึงช้านิดนึงใจเย็น
เอาเล่นพระแล้ว สวยว่ะ
เสียดิ
เฮ้ย
ถ้าแบบว่าเต็มที่อ่ะเขาจะ
เตี่ยว
งั้นพรุ่งนี้เอาไม้ตีขาบอยเลย
ไม่ตอนนี้เราก็เจ็บอยู่แล้ว
เจ็บรอ
เจ็บใจ
กรรมการทำไมตาดีวะตอนนี้
เอา
อย่ารับนะ
เอ้ย
จับจับจับได้เว้ย อ่ะ
เอา เอาวะ กดดันละกดดันละ
ฟัง ดึงตั้ง
ชื่ออะไรครับ
มารักอะไรกันตอนนี้
ชื่อเก่ง
โดเนทนะครับ
ขอบคุณครับ มีคนมา donate เบียร์
YouTube อยากลง YouTube
ตามเขาอยู่แล้ว
ลูกนี้ยิงปีกจริงยิง
เฮ้ยหลงโอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ย
ไม่ยิงอย่ายิงยิงทำไม
แต้มเดียว
เอาพอยครับ พี่จ๊อบ ลง เออ
ขอเสียงเฮเคเน็ก เฮเคเน็ก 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 จ๊อบเก่งโซ่โซ่ โอเค
พลิกกลับมาชนะ ไทยเบรก สุด กลับมาชนะว่ะโอ้สุดยอดข้อเท้าพลิกก็มา
By yourself by yourself by yourself by yourself ต้องขอบคุณพี่บอยที่ซ้อมให้ด้วยขอบคุณพี่บอยที่ซ้อมให้ด้วย
ผมซ้อมยิงเขาวอลเล่มาทุกลูก